สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งนี้เราจะมา reaction Classroom of the Elite นะครับผมในซีซั่นที่2 EP ที่ 6 หรือตอนที่ 6 นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่แบบเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานกีฬาสีเนาะเราก็จะได้เห็นแบบ การแข่งขันเนาะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะซึ่งตอนนี้ก็ ถ้าจากตอนที่แล้วนะรู้สึกว่าคะแนนของทีมสีแดงจะนำอยู่ประมาณหลักหน่วยเนาะ แต่อีกไม่นานทีมสีขาวน่าจะมาตีตื้นแล้วก็น่าจะแซงได้แล้วผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นต่อนะ นั่นแหละ โอเคแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เราซูโดจะหัวร้อนแล้วก็แบบอ่ะไม่เล่นละไม่เล่นละเล่นอย่างกันอย่างนี้เนาะ เพราะเหมือนห้องซีเขาจะเล่นโกงซูโดก็เลยหมดอารมณ์เล่นแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนซูซูเนะจะโดน คุชิดะเรียกไปอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็แบบเหมือนริวเอ็นจะไปเจอกันแล้วคุยกันอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีข้อเสนอกันอะ ว่าแบบเหมือนเพราะว่าไงอะเหมือนริวเอ็นอ้างว่าซูซูเนะทำร้ายคนในห้องเขาก็เลยจะเก็บเงิน1 ล้านเพื่อไปฆ่าปิดปากอย่างเงี้ยไม่งั้นก็จะแจ้งสภานักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้เป็นไงก็ต้องตามรับชมกันต่อเนาะ โอเคครับผมจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม อ้าวซูโดจะกลับห้องเลยเหรอ
あなたが抜けてしまったら D クラスに勝ち目はなく。
ใช่ ตอนนี้ซูโดเป็นตัวแบกนะ
俺が引っ張ってやってたのによ。
真剣に取り組んでいたものね。けれど反省すべき点も多いわ。
โอ้ใช่อย่างเช่นภาวะความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย
すっげえムカついてんだ。
いつまでも子供のままね。
โอ
それは社会では許されないことじゃないかしら。
้
うるせえよ。
そういう態度が問題なのよ。
อืมจริงอารมณ์เองอ่ะมันร้อนอ่ะ
いい加減にしてくれよ。ヘドが出んだよ。
โอ้ยใจเย็นใจเย็นซูโดใจเย็นใจเย็นเพื่อน
でも団体戦じゃ足を引っ張るやつがいるとどうにもなん。
มันต้องใช้ทีมเวิร์กไว้เพื่อน
あなたが得意分野で負けず嫌いなことは見ていればわかるわ。でもそれだけ。
อืม
注目を浴びて。
อ่านั่นแหละคือประเด็นหลักเลย
俺はクズの両親から生まれたクズだ。
โอ้
ああはなるまいと思ってきたのに、だんだん自分が親に似てきて。
อืม
人がどうなるかは他人のせいにしていいことじゃない。
โอ้โห
自分自身が決めるものよ。天才の妹が天才であったならどれだけ苦労しないか。
อ่า กำลังเปรียบเทียบตัวเองกับพี่ชายอยู่เหรอ
何者になるかは自分次第よ。
เออ
スポーツの分野であなたは秀でた才能を持っている。でも今のあなたは最低よ。現実から逃げ出そうとしている。
อ่าใช่ใช่ โอ้
を続け。
いるのなら、私はあなたに本当にクズの烙印を押すわ。
โอ้โห
だったら勝手に押してくれ。俺はもうどうでもよくなったんだよ。
ไม่สนโลกก็เหรอ
戻れよ、堀北。
戻ってくるのを待つわ。
勝手にしろ。
それにしても信じられないな、堀北さんが
อ่า
須藤君。
จะวิ่งสามขากับคุชิดะเหรอ
お前だよな。D クラスの参加票を C クラ
โอ้ถามตรงๆต่อเหรอยาโนะ
いきなりどうしたの？冗談にしてもひどいよ。
参加票をお前が携帯で撮影するところを見た。
โอ้
忘れないために記録しただけだよ。
หลักฐานมันชัดเจนนะ
撮影は禁止だ。
อันน่ะเขามีกฎข้อห้ามด้วย
それで私を疑ってたり？
悪いが確信してる。
<laughs>
そうでもなければ、ここまで
อ่าใช่ ห้องซีจัดทีมแก้ทางมาหมดเลยอะ
携帯の撮影が決め手なら参加票が漏れることは分かってたんだよね。後で参加票を変えなかったの。
อ่า อืมอันนี้ใช่คือสิ่งที่ผมอยากรู้เหมือนกัน
裏切り者が D クラスの生徒ならどうにでもなる。
อ๋อใช่ใช่
というと？
ผมเข้าใจความคิดอายาโนะแล้วนะแบบว่า สมมุติเราจะเปลี่ยนรายชื่อทีหลังเนอะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีหนอนอยู่ดีอะมันก็ไปบอกได้ทีหลังเข้าใจป่ะเออ มันไม่จำเป็นต้องเอารายชื่อมายืนยันก็ได้มันแค่แบบเอาปากต่อปากก็ได้แต่ฝั่งนู้นจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ฝั่งนู้นนะ นั่นแหละ ยังไงสุดท้ายคนที่จะแข่งขันยังไงคือคนในห้องเท่านั้นที่รู้อะเข้าใจป่ะล่ะเออ เข้าใจความคิดอายาโนะอยู่นะตรงนี้นะ
D クラスの生徒なら書き換えた参加票をいつでも確認閲覧できるはずだ。
ใช่
本当の参加票を隠しといてさ、ギリギリに提出していれば。ああ、でもそんなことしたら。
ใช่ใช่ใช่
でも私は犯人じゃな。
茶柱先生に確認してみるか。参加票を提出した後でわざわざリストを見に来た生徒がいなかった。
เธอนั่นแหละ โอ้ มีวิธียืนยันอย่างนั้นด้วยเนาะ
ただものじゃないんだ、綾小路くんって。バレちゃったら仕方ないね。
อ๋อ
そうだよ。私が参加票の情報を漏らし。
พูดด้วยเสียงหวานๆนี่ด้วยหน้าตาเฉยเลย
でも、綾小路くんはこのこと誰にも話せないでしょ。
มันเล่าไปบ้างก็ละ
覚えてる？指紋付きの制服。
อ๋อ ลืมตรงนี้ไปเลย
単なる確認だ。戦場での試験。あれもお前が龍炎を通じて自分が優待者だと明かした結果だ。
อ๋อ
クラスを裏切ってまで私が何をしようとしたかわかるの？
俺にお願いをしようとしていたことと同じなんだろう。
โหมีเรื่องไหว้วานอะไรกันด้วยเหรอ
本当に綾小路くんは分かっちゃったんだね。私が堀北鈴音を退学させたがってるってこと。
โอ้ อยากให้คุณคิตะโดนไล่ออกเหรอ
お前が執拗に堀北を狙う理由だけはどう
ใช่มันไปเกลียดไปชังอะไรขนาดนั้นวะ
私は堀北さんを退学させる。
これは何を言われても変わらないから。
D クラスを突き落としてもいいのか？
โอ้
私は A クラスに上がれなくてもいいの。堀北さんを退学させられればそれで満足なんだ。
เฮ้ยโซโดกลับมาแล้ว
へえ。
แล้วผมขอ stop หน่อยที่ผมไม่เข้าใจคุณคุชิดะ ไปเกลียดไปชังอะไรโฮริคิตะมาชาติไหนใช่ปะ ใช่ไหมคือแบบอย่างตอนแรกๆก็ไม่ชอบโฮริคิตะเพราะโฮริคิตะแบบ มันเหมือนจะบอกไง ก็แค่สวยที่สวยหน่อยทำตัวอย่างนั้นเลยนะอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมไม่เข้าใจหล่อนนะ ไปเกลียดไปชังอะไรขนาดนั้นวะ คืออย่างบางคนแบบ อาจจะทำตัวน่ารำคาญกว่าโฮริคิตะก็มีมั้ง หล่อนก็ไม่น่าจะ เขาเรียกว่าไงหล่อนก็ยังไม่ทำตัวรำคาญขนาดเนี้ย ดูดิตอนนั้นตอนที่สามบาจะไม่ผิดอ่ะหลังจากที่โฮริคิตะมันแบบเหมือนจะมีผลงานนิดนึงที่แบบว่าไม่ให้ซูโดโดนไล่ออกเนาะ หล่อนก็บั่นไส้เดี๋ยวก็แค่สวยนิดหน่อยเองอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกระทืบรั้วที่ข้างสระนะที่อายาโนะไปเห็นอ่ะ นั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมหล่อนถึงเป็นคนอย่างนี้วะ โอเคโอเคไปต่อไปต่อ
堀北さんがいなくなったら、その時クラスのみんなと一丸となって A クラスを目指していくから。
นี่คือแผนของเธอเหรอ
一つだけ考えが変わったことがあるんだ。綾小路くんも私が退学させたい人リストにたった今入った。
ฮะ
A クラスを目指すのはあなたたち2人を排除し
ไปเกลียดไปชังอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย แล้วก็พูดเรื่องนี้แบบ ออกมาได้หน้าตาเฉยด้วยเนาะต้องเป็นคนยังไงวะ
待って、須藤君、どこ行くの？
部屋に戻るんだよ。
เอ้า
須藤君、私はこの1時間考えたの。私とあなたは似ていると。
เลอเหมือนกันยังไง แค่สีผมก็ไม่เหมือนแล้ว
会長のことは知っているわね。あの人は私の兄なの。私たちは仲のいい。
อ่า
私の能力不足のせい、優秀な兄さんは無能な私と関わり合うことを嫌っている。
เลอ พี่ชายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
スポーツだってできんだろ。
兄さんにはできて当たり前の領域。
โอ้โห
兄さんに追いつくために
อ่า
私は周りに目もくれず走ってきた。
อ่า
いつも一人。
อืมเพราะไอ้คำที่ว่าไม่สนคนรอบข้างใช่ปะ
自分さえ優秀ならいずれ兄さんに応えてもらえると信じていた。
อยากให้พี่ยอมรับขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
この体育祭だって私は打算的なことを考えていた。兄さんの目に留まるんじゃないかと。
อ่า แต่ตัวเองเจ็บนะตอนนี้นะ
クラスのためだとかそんなことは二の次。
โห
私やっと気づいたの。一人では無理。
อืมเริ่มเข้าใจความ อ่อนแอของการอยู่คนเดียวเนาะ
私は絶対に諦めない。兄さんに認めてもらうために、もしあなたがまた道を踏み外しそうになったなら、その時は私が連れ戻す。
โอ้โหเอาว่ะ
だから卒業するまでの間、あなたの力を私
เป็นการพูดตรงๆเลยเนาะ
全力で力を貸すことを約束するから。
โอเค เป็นข้อตกลงกันนะถ้าซูโดยอมรับนะ
なんで今のお前の言葉はそんなに重いんだ。
<laughs> เขาเรียกว่าการเกลี้ยกล่อม
私にあなたの力を貸して。
くそ、協力するぜ堀北。
<laughs>
俺はバスケ以外で初めて自分の存在意義を認められた気がする。お前の気持ちに応えたい。
อ่า เอามา รอยยิ้มของโฮริคิตะแบบมันรู้สึกแบบ ไม่รู้ดิมันก็ดีแต่แบบมันก็รู้สึกมีความเจ้าเล่ห์อยู่ในนั้นอ่ะโทษนะที่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่า เห็นแววตาไอโนะมันเป็นแบบนี้บ่อยไปแล้วบอกว่าไม่รู้ดิ คือแบบถ้าเราไม่ได้ยินคำพูดก่อนหน้านี้ของอายาโนะอ่ะเราก็จะไม่ได้รู้สึกแบบ ความมีเจ้าเล่ห์อะไรเท่าไหร่นะเพราะว่า เหมือนเห็นไหมที่อายาโนะบอกว่าเธอควรจะหาอาวุธเป็นของตัวเองได้แล้วนะชายที่ชื่อซูโดนั่นไงอะไรเงี้ย นั่นแหละไอ้คำพูดตรงนี้ทำให้ผมกำลังคิดว่า โฮริคิตะอาจจะกำลังแบบ เป็นการพูดตรงๆเลยว่าขอยืมพลังแล้วแต่แบบเหมือนเป็นการหลอกหน่อยๆป่ะอันนี้ไม่รู้ดิผมรู้สึกอย่างนั้นไปเองนะเอออาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้ โอเคโอเคสรุปซูโดจะยอมช่วยเนาะ มาไปต่อเพราะว่าซูโดอยากจะให้ คนอื่นยอมรับตัวเอง อยู่แล้วนอกจากเรื่องที่ตัวเองเล่นบาสเก่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าซูโดอยู่ชมรมบาสแล้วได้เป็นตัวจริงด้วยปะจากข้อมูลในซีซั่นที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งนั่นหมายความว่าซูโดเก่งมากด้วยเออเพราะว่าปกติแล้วเด็กปีหนึ่งมันไม่ควรจะเป็นตัวจริงได้ใช่ไหมล่ะถ้าตามแบบ ปกติเขาอย่างเงี้ย เออนั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่าซูโดเก่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคไปต่อ
悪かった。俺がキレたせいで平田を怪我させちまったし、士気も下げた。
โอ้ โอเคยอมขอโทษถือว่าดีแล้ว
最終競技全力でやらせてもらう。
もちろん須藤君に任せるよ。
มา
私は代走をお願いしてもいいかしら。
อ่ะฮะ
この足では満足な結果がない。
ใช่มันไม่ดีอยู่แล้ว
櫛田さん、
โอ้คนตั้งเยอะตั้งแยะ
お願いできる。
俺も棄権させてもらえないか。
เอ้าเป็นไรเพื่อน
昼前の200メートル走の時、足首。
อ๋อข้อเท้าพลิกเหรอไม่ไหวก็ไม่ต้องลงนะมันจะเจ็บระยะยาว
じゃあ、俺が走ってもいいか？
โอ้อายาโนะจะวิ่งเหรอ เฮ้ยตอนนี้สีขาวนำปะ โอเคนี่น่าจะเป็นวิ่งผลัดเนาะ มาโอ้ซูโร่เปิดตัวเร็วว่ะ
お前たちのクラスを観察していたが、
อ่าฮะ
救いようのないクラスだと思っていた。今はそれが感じられない。
<laughs>
何があった？
あんたの妹が変えたんだ。
อ่ารอบนี้ก็ใช่แหละผมว่า
うちのクラスは強くなるぞ。
อืม
家庭の未来に興味はないな。
<laughs> เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันใช่ไหม
俺個人がどんな人間なのか。
โอ้ อันนี้น่าสนใจ
あんたが望むなら、かけっこくらいは勝負してやってもいいんだけどな。
โอ้ ไอ้โน่จะเอาจริงเหรอ
面白い。
โอ้บิวเพลงแบบแม่งโคตรเท่เลย อ่ะฮะ
ご苦労だった。
มันไม่วิ่งอ่ะหรือว่าจะรออายาโนะ
全力で走れよ。
โอ้ โอเค โอเคโอ้โห โอเคความเร็วเท่ากันปะ ฮะ <laughs> วิ่งแซงคนอื่นเฉยเลยทั้งที่ออกตัวช้าแท้ๆโอ้โห โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แม่ง super soldier ว่ะพวกเนี้ย
だだっ広い世界を本気で走ったことなどなかった。
อ๋อไม่เคยวิ่งเต็มแรงมาก่อนเหรอแสดงว่านี่คือการวิ่งเต็มแรงครั้งแรกนี่เหรอ โอ้โห
ほら、もっと加速するぞ。
เรายังเร็วขึ้นได้อีกเหรอ อ้าวแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงวะอยู่ๆก็ตัดภาพมาเฉยเลย
事な結果でござった。
อันนี้เป็นหนึ่งผมขอดูผลของการแข่งขันหน่อยนะ อยู่ๆมันก็ตัดภาพผลที่อายาโนะวิ่งแข่งกับประธานนักเรียนเฉยเลยอะ แต่เมื่อกี้แบบพวกนั้นสองคนวิ่งเล่นเร็วมากเลยแบบ สับเร็วมากแรกๆนึกว่าแบบเข้าใจแบบว่าเป็นคนที่วิ่งเร็ว เนาะแต่แบบไม่นึกว่าถึงขั้นที่แบบว่า แซงคนที่แบบ ที่ตัวเองแบบยังไงเขาเรียกว่าให้วิ่งนำไปก่อนได้อย่างเงี้ยวิ่งแซงไปประมาณสี่ห้าคนนะเมื่อกี้แบบเนี้ย โคตรเร็วเร็วมากเออ โคตรโคตรสุดเลยว่ะ ผลการแข่งขันกีฬาเนาะพร้อมอันดับของแต่ละห้องโอเค
やー、見事な。
ทีมแดงคะแนน ทีมแดง 9,724 คะแนนทีมขาว 9,634 โอเคสรุปทีมแดงชนะเนาะ
ポイントとしては全クラスがそれぞれ交代しているわけだから、
โอเค
痛み分けだね。
โอ้เสมอกันเหรอ
超早かったじゃん。
相手が遅かっただけだろ
へえ。
บอกใครใครจะเชื่อ
う。部長には結局勝てなかったしな。
อ๋อแพ้ประธานด้วยเหรอ
前走ってた人がこけたんだから。
อ๋อ โอ้โห
すっげえ足速いじゃねえか。
ไม่ใช่
手抜いてたのかよ。
本当にすごかったよ、綾小路君。
火事場のバカ力ってやつだな。
ใช่เหรอวะโอ้
それじゃ説明できないわね。
แล้วทำไมต้องต่อยด้วยวะ
あなたが最初からあの感じで走っていれば状況は違ったのに。今回は完敗だわ。
<laughs> อืม
本当に。
จริง หลายๆด้านแล้วก็ชนะบ้างนะ
なんて言葉を使う日が来るとは思わなかったけれど。
อ่า รวยก็ดีแล้ว
成長できたと思うならそれでいいんじゃないか。
ใช่
ちょっと背筋がゾッとするくらい似合わない。
<laughs>
この先課題は山積みよ。片付けなきゃならない近くの問題もあるし。
โอเค
今日はありがとう。
よ
อ่าฮะ
う、逃げずによく来たな、鈴音。
อ๋อใช่มันมีประเด็นเกี่ยวกับไอ้ต้องจ่าย1 ล้านพอยต์ได้ปะ
救いようのない人間になるもの。いい加減茶番は終わりにしない。
え、どういうことかな。
あなたが情報を漏らした。こうして龍炎君と一緒にいるのもうまくことを運ぶため。
ใช่เป็นข้อพิสูจน์เลยว่าทรยศอ่ะ
そんな話誰に聞いたのかな。平田くん、綾小路くん。
いい加減向き合うべきなんじゃないかしら。
โห
でも思い出したわ。
อ่ะฮะ
あなたのような人が私の中学にいたってことをね。
เลอ แล้วว่ารู้จักกันตอนมัธยมต้นด้วยวะ
私はいろいろ問題児だったもんね。
โอ้เสียงเปลี่ยนไปนะเสียงเท่ดีนะ
あなたは私をこの学校から追い出したいと考えている。
อ่า
でも万一私のことを誰かに話したら徹底的に追い詰めてやる。愛するお兄さんを巻き込む。
โอ้ ฮะ เธอมีสิทธิ์ทำได้ด้วยเหรอ
私が余計なことに首を突っ込まないこと。
過去を知る人は全部いなくなってもらわないと困るんだよね。
อ๋อมีอดีตด้วยเหรอ
なら俺もお前の獲物か。
場合によってはそうかもね。
เกลียดอะเกลียดอะไรที่แบบเปลี่ยนสไปเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ย
私はあなたを退学にする。そのためになら悪魔とも組
โอ้โห มองเรียนเป็นปีศาจเหรอ
今回の一件もあなたの企みよね。
せっかくだ。お前の妄想がどんなものか想像してやる。
อ่าฮะ
秘境に D クラスの参加票を全て入手させ手に入れた。
ว่าแล้ว ใช้ชื่อต้นกันด้วยนะโอ้โหสนิทกันสุดๆเลยสิพวกเนี้ย
偶然も味方した。
偶然？
私が続行不可能な怪我を負ったこと。
มันไม่ใช่ โชคหรือทั้งนั้นแหละ
木下の怪我が偶然なわけがあるか。
ใช่
それって。
あいつは確かに転んだ。だが当然大怪我なんて簡単には。
ใช่ใช่ใช่ล้มบ้าอะไรไม่งขามันหักเลย
体育祭の舞台からドロップアウトさせた。こうやってな。
โหดมาก
これ、録音モードにしてあるわ。
สวยสวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
私はこの証拠を持って戦うわ。
มันต้องอย่างนี้เต็มตัวอย่างนี้ดี
本当に楽しませてくれる女だな、お前は。俺は最初に言ったぜ。あくまでも今のは架空の話。
โอ้เอ้ามันพูดดักไว้ด้วยเหรอ
部分を削除することだってできるのよ。
その時はオリジナルを出す。
ฮะต้นฉบับอะไร
がっちり一部始終録音してある。
โอ้โหไม่มีซ้อนแผนอีกดอกหนึ่งด้วย
土下座しろ、鈴音。
ต้องทำตามเท่านั้นเหรอเนี่ย
わかったわ。
โอ้มีข้อความส่งมาถึงเรวเอ็นคุงเหรอ อ๋อคืออะไร
<laughs> 面白えな、おい。鈴音、お前の裏で糸を引いてやがるやつは最高だぜ。
โอ้ เอ็นทำอะไรลงไปเหรอ
そいつはこの状況を全部計算していやがる。
มันคำนวณเอาไว้ด้วยเหรอ
D クラスの堀北鈴音をはめるため、障害物競争で鈴音と走って接触しろ。
โอ้
何でもいいから転倒すん。
แล้วมันไปอัดได้ตอนไหนวะน่ะ
裏切り者はうちにもいたわけだ。
อ๋อห้องซีก็มีคนทรยศเหมือนกัน
利用されたんだよ、桔梗。お前の裏切りも何もかも読んで。
โอ้อายาโนะ
こんな録音を用意できるやつだ。簡単には尻尾を出さないだろう。
ใช่
探し出す。
ริวเอ็นจับตัวไม่ได้แน่อย่างเงี้ย
今回はこれで終わりだ。
โอเคถือว่าแบบพอแล้วกัน โอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้อะเนาะ ว้าวว้าว คือตอนที่ดีเอ็นบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเธอผมก็รู้เลยว่าคืออายาโนะ นั่นแหละเพราะว่ามันพยายามจะตามหาอายาโนะมาตั้งแต่แรกๆอะเนาะตั้งแต่แบบหลังจบซีซั่นหนึ่งอะมันก็จะเริ่มตามหาแล้วว่าใครเป็นผู้บงการตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ นี่อายาโนะมันเตรียมการไว้ขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วเมื่อกี้บอกว่าห้องซีมีคนทรยศจากห้องซีด้วยเหมือนกันเนาะ ถ้าจากให้ผมเดาให้ผม คิดตามสิ่งที่ริวเอ็นพูดนะ มันหมายความว่าริวเอ็นน่าจะประชุมห้องนะหมายถึงว่าประชุมแผนห้องซีอะไรอย่างเงี้ย แล้วน่าจะอธิบายรายละเอียดของแผนให้คนในห้องฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็น่าจะมีคนในห้องที่บันทึกเสียงตรงนี้ไว้แล้วไปให้อายาโนะอีกทีหนึ่งนี้เหรอ สุดว่ะสุดว่ะ อายาโนะมันดักไว้แล้วเนาะ อ๋อแล้วใช่แล้วตอนที่แล้วรู้สึกว่าอายาโนะจะบอกไว้ทุกอย่างเลยว่าแบบ ฉันได้เตรียมการไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะไรสักอย่างใช่ไหมตอนนี้คุยกับคุณคารุซาวะประมาณเมื่อ2ตอนก่อนปะใช่ไหมล่ะ ฉันได้เตรียมการไว้ทุกอย่างหมดแล้วอะไรเงี้ยโอ้ยเป็นสุดสุดว่ะ คือแบบ นั่นแหละมีอายาโนะนี่อุ่นใจไปในห้องนะ ถ้าได้เป็นหมากอายาโนะแล้วก็แบบยังไงเขาเรียกว่าถึงโดนเป็นหมากอายาโนะ แต่แก้ปัญหาให้เราได้อย่างนี้เรื่อยๆผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่เนาะ นั่นแหละ ส่วนนี้รอบนี้รอดตัวไปจริงนะเพราะว่าอายาโนะนะเพราะว่าอายาโนะมันคำนวณแผนนู่นนี่นั่นไว้เรียบร้อยแล้ว สุดว่ะ ถ้าไม่มีอายาโนะส่วนนี้ต้องโดนคุกเข่าแล้วก็ต้อง เสีย1 ล้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุชิดะเมื่อกี้บอกนะว่า คนที่รู้ประวัติของฉันอะไรต้องโดนไล่ออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งซูซูเนะบอกว่าฉันรู้จักคนคล้ายๆแบบเธอตอนอยู่มัธยมต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นไปได้ป่าวว่าพวกนี้จะมาจากโรงเรียนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เนาะอย่างเช่นว่าซูซูเนะอยู่อีกห้องนึงคุชิดะอยู่อีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบอาจจะเคยเห็นหน้าผ่านตากันอะไรกันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ผมว่า แล้วคุชิดะก็บอกเลยว่าถ้าเกิดใครรู้ตัวตนของเธอ จะไล่ออกให้หมดเลยซึ่งตอนนี้คนที่จะไล่ออกก็คือ คนที่คิดอยากจะไล่ออกนั่นก็คืออายาโนะกับโฮริคิตะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ อย่างที่โฮริคิตะบอกอะฉันไม่ยุ่งกับเธออยู่แล้วนี่เธอก็ปล่อยฉันไปได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ต้องยุ่งกันอะไรอย่างเงี้ย แต่หล่อนไม่เอาไงหล่อนมันบ้าจะไล่เธอออกเนี่ย แต่ต้องยอมรับนะว่าเสียงพากย์ตอนที่แบบหล่อนแบบ เปลี่ยนไปเป็นร่างมารของหล่อนอะผมรู้สึกว่าเสียงมันเท่เนาะ ถึงจะไม่ค่อยเข้ากับหน้าตาเขาแต่แบบก็โอเคอะที่ไม่ค่อยเข้ากับหน้าตาเนี่ยหมายถึงว่าตอนเสียงปกติกับตอนเสียงอันนี้นะ เพราะว่าตอนแบบอยู่ร่างแบบ กับหน้าทุกคนจะแบบเสียงแบบ หวานๆแต่พอมาอยู่อย่างเงี้ยเสียงมันแบบเท่ เสียงมันเท่ต้องยอมรับว่ามันเท่ นั่นแหละ โอเคแล้วก็ตอนนี้ซูซูเนะก็จะไปเกลี้ยกล่อมไอซูโดให้กลับมาแข่งอีกครั้งได้เนาะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกกับผมไม่ค่อยชอบรอยยิ้มของหล่อนแล้วเท่าไหร่เพราะว่ามันดูมีความเล่ห์ในอยู่ในนั้นนะ แล้วก็ตอนนี้เราได้เห็นตอนที่อายาโนะเอาจริงนะผมมองว่าอายาโนะเอาจริงเพราะว่าอายาโนะบอกว่าฉันไม่เคยวิ่งสุดแรงขนาดนี้มาก่อนบนโลกอันกว้างใหญ่อะไรเงี้ย คือวิ่งได้เร็วมากเนี่ย ประธานก็เร็วเหมือนกันนะแบบแม่งโคตรเร็วเลยพวกทั้งสองคนอ่ะ นึกว่าเป็น super soldier แบบแม่งโดนฉีดยาเพิ่มพลังอะไรอย่างเงี้ยสิแบบวิ่งเนี่ย แซงเขาได้หมดเลยแล้วก็อายาโนะแพ้เนาะเพราะว่า เหมือนคุชิไม่ใช่คุชิดะดิเหมือนคุณคารุซาวะจะบอกว่ามีคนล้มอยู่ด้านหน้าพอดีเลยแบบ แพ้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งก็น่าจะได้ที่2ป่ะถ้าพูดอย่างนั้นอ่ะเนาะ เพราะว่าปกติหัวหน้าห้องเขามันเป็นคน perfect ตลอดได้ที่1ตลอดใช่ไหมล่ะตามที่โฮริคิตะบอกอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นหัวหน้าห้องอาจจะได้ที่1อายาโนะอาจจะได้ที่2ก็ประมาณนี้ ซึ่งเร็วมากอ่ะแบบใครเห็นก็บอกว่าเร็วอ่ะ แต่อายาโนะแม่งอ้างมาแบบแม่งโคตร โคตรโกหกเลยแบบว่าอ๋อเป็นพลังแบบ ลุกขึ้นตอนไฟไหม้อ่ะ เออเชื่อไหมล่ะ ใครจะเชื่อไอ้เวรเอ้ยพูดอย่างนั้นใช่ไหมเออ ใครดูก็รู้ว่าแบบมันคือศักยภาพที่แท้จริงของอายาโนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่หัวหน้าห้องบอก ฉันไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าที่ผ่านมานายจะไม่เอาจริงอ่ะ โอ้นายฉันต้องมองนายใหม่แล้วอายาโนะคุงอะไรเงี้ย ใช่ไหมล่ะแต่ละคนก็พูดชมหมดเลยนะว่าเก่งมากอะไรเงี้ย เร็วกว่าซูโดอีกซูโดเปิดตัวเร็วก็จริงแต่แบบ ก็ถือว่าเร็วในมาตรฐานที่แบบเรียกว่าคนปกติแล้วกันนะแต่อายาโนะมันไม่ปกติกับหัวหน้า <laughs> กับประธานนะแม่งคือพวกนี้แม่งมันโดนอัพยามา <laughs> ลงประมาณนั้นเลยเออ โอเค แล้วก็ตอนนี้มีคำเปรียบเทียบระหว่างโฮริคิตะกับพี่ชายของตัวเองเนาะที่แบบว่าคนรอบข้างพูดถึงปะจากที่หล่อนบอกเนาะ ว่าพี่ชายหล่อนเป็นคนที่เก่ง perfect อัจฉริยะทำอะไรก็แบบที่หนึ่งตลอดดีเด่นตลอดอะไรเงี้ย ส่วนเธอก็ ส่วนตัวเองก็เก่ง เรียนก็ดีอยู่แต่มันก็ถือว่าเป็นระดับคนทั่วไปในสไตล์ของพี่เขาใช่ไหมที่พี่เขาบอกอะ ซึ่งถ้าจะพูดอย่างนั้นผมก็มีความคิดเห็นว่ามันก็คือเรื่องจริงเนาะถ้าเกิดว่าพี่เขาแบบเรียนดี ที่หนึ่งตลอดทำอะไรก็ได้ที่หนึ่งตลอดเนี่ยจริงๆเนี่ย อาจจะมองว่ามีความพยายามกับพรสวรรค์ในตัวที่มันสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ แต่ซูซูเนะก็ไม่ได้แย่นะเอาตรงๆถ้าเราดูจากที่ผ่านมาหล่อนก็ ถือเป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็จากการที่หล่อนอัดเสียงเมื่อกี้ตอนคุยกับ ริวเอ็นไว้ด้วยอะไรเงี้ยเนาะ ถือว่าหล่อนเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาด แต่ผมยังให้อยู่ในระดับที่เรียกว่า ฉลาดแบบคนปกตินะไม่ได้เรียกว่าแบบอัจฉริยะ คำว่าอัจฉริยะสำหรับผมคือต้องแบบคนที่มันพิเศษจริงๆอย่างเช่นอายาโนะ <laughs> หรือเอ็นก็ยังผมยังจัดให้อยู่อัจฉริยะได้อยู่นะคือแบบ เพราะว่าดูจากข้อมูลที่ผ่านมาที่แบบมันวางแผน สอบบนเกาะใช่ไหม สอบบนเกาะที่แบบจะทายตัว leader เอาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไปพลาดตรงที่อายาโนะซ้อนแผนไว้เฉยไม่งั้นอ่ะห้องซีก็ได้ที่หนึ่งแล้วตอนนั้นผมว่า นั่นแหละ โอ้ แล้วก็ไปอะไรกับแผนตอนที่สอบบนเรือ ทายกลุ่มดวงดาวอะไรเงี้ยเนาะถึงริวเอ็นจะใช้วิธีสกปรกเถื่อนๆหน่อยก็เถอะแต่แบบก็ต้องยอมรับว่ามันฉลาดจริงแล้วก็เป็นจัดว่าอยู่ในอัจฉริยะได้สำหรับผมอะ เก่งๆต้องยอมรับเนาะถึงมันจะเถื่อนนิดนึงก็เถอะ นั่นแหละ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปครับบ๊ายบาย